ปัญหาทางการเมืองที่ร้อนแรงในขณะนี้กลายเป็นประเด็นถกเถียงหนักเมื่อมีการตั้งคำถามถึงความโปร่งใส และการทำข้อตกลงเบื้องหลังที่อาจส่งผลต่ออนาคตของประเทศใครกันแน่ที่ควรรับผิดชอบแต่อย่าเพิ่งด่วนตัดสินเพราะยังมีรายละเอียดที่คนส่วนใหญ่มองข้าม ล่าสุดนายอนุทิน ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยออกมาแสดงจุดยืนของตนเองอย่างชัดเจนต่อกรณีที่พรรคเพื่อไทยนำรายชื่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปยื่นต่อประธานสภาเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาถอดถอนในเรื่องที่พรรคภูมิใจไทยร่วมลงนามโมอะข้อตกลงความร่วมมือกับพรรคประชาชนโดยมีข้อสงสัยว่าเข้าข่ายแทรกแซงหรือครอบงำทางการเมืองเพื่อแลกเปลี่ยนผลประโยชน์หรือไม่ นายอนุทินยืนยันหนักแน่นว่าทุกการดำเนินการของพรรคตนเป็นไปอย่างถูกต้องตามสิทธิกฎหมายกำหนดไว้และข้อตกลงกับพรรคประชาชนนั้นไม่ได้แตกต่างจากข้อเสนอที่เพื่อไทยเคยยื่นก่อนหน้านี้เพียงแต่สถานการณ์และการปฏิบัติกลับแตกต่างนายกระบุว่าเมื่อครั้งก่อนพรรคเพื่อไทยเองก็เสนอว่า หากพรรคประชาชนโหวตให้คุณชัยเกียรติสมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรีก็พร้อมจะยุบสภาทันที ซึ่งนั่นก็นับว่าเป็นข้อตกลงที่เกิดขึ้นแบบเดียวกัน แต่สิ่งที่ต่างคือประสบการณ์ในอดีตเพื่อไทยเองเคยผิดสัญญามาแล้ว จึงต้องสร้างความชัดเจนมากขึ้น และนี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจยังไม่รู้จริงๆแล้วการทำโมอาหรือข้อตกลงร่วมระหว่างพรรคการเมืองไม่ใช่เรื่องใหม่ในวงการการเมืองไทย หากแต่ปัญหามักอยู่ที่ความไว้เนื้อเชื่อใจและการรักษาสัญญาต่อกันเช่นที่อนุทินพูดเป็นในถึงกรณีที่เพื่อไทยเคยไม่รักษาคำมั่นไว้ในอดีตซึ่งทำให้การร่วมมือครั้งต่อไปต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ในขณะที่อีกฝ่ายอาจมองว่าควรให้ความสำคัญกับความโปร่งใสและความถูกต้องเหนือทุกอย่าง นายกรัฐมนตรีกล่าวเพิ่มเติมว่าผมไม่รู้สึกวิตกอะไร เพราะสิ่งที่เพื่อไทยเคยทำเราก็ปฏิบัติตามอยู่แล้วยกเว้นเฉพาะในเรื่องที่ผิดกฎหมาย หรือผิดศีลธรรมเท่านั้น พร้อมย้ำว่าควรไปถามพรรคเพื่อไทยว่ามีเหตุผลอันใดถึงยื่นร้องแบบนี้ทั้งที่เรื่องนี้ทั้งสองฝ่ายก็มีส่วนเกี่ยวข้องเท่าเทียม และนี่แหละคือความขัดแย้งที่แท้จริงการทำข้อตกลงลักษณะนี้ควรถือเป็นเรื่องปกติทางการเมืองหรือไม่ หรือว่าเป็นการแทรกแซงและแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ที่อาจส่งผลเสียในระยะยาวคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับข้อตกลงมัวระหว่างพรรคการเมืองไทยควรมีข้อจำกัด หรืออิสระเต็มที่มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์ เพราะในสนามการเมืองทุกมุมมองล้วนน่าสนใจและมีค่าเสมอ